สามยกแรกเลย
วัน
เป็นไงบ้าง
อ่า การโชว์เนี้ย
ก็
อึดอัดอยู่นะ
ครับ
โดนอะไรบ้างสามยกแรก
ก็โดนล็อกคอนิดหน่อย
อืมจะยกสี่เรามาเตะตีนซ้ายบรรลัยเธอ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 เลย
ได้ได้ตั้งแต่ปลายยกสามแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้อาการตั้งแต่ปลายยกสามแล้วเป็นไงหมดหมดยกสามเป็นไงเริ่มมั่นใจไหม
ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว
แล้วมายกสี่ได้อะไรบ้าง
สี่ก็
ขายชุดใหญ่เลย
เตะซ้าย
ก็เตะครับ
มีอะไรอีก
ก็เตะต่อยฟันเตะครับเตะ
ในยกสุดท้ายมาเป็นยังไง
ก็
เขาไม่เอาแล้วนะ
ครับ
เกมไปเรื่อยๆนะโดยรวมพอใจไหมครับรูปเกมออกมาเป็น
พอใจไหม
ก็
เป็นแบบนี้
ยังไม่พอใจนะ
ทำไมอ่ะ
การลงไปเก่งก้างครับการก้างล็อกเข่า
อืม
วงใน
อืม
จุดไหนเลยวันนี้ที่ต้องกลับไปเสริม
กลับไปเสริมครับ
เสริม
อ่า
เสริมก็
เสริมความแกร่ง
วงในครับ ไป
วงในนะ
ทำให้ข้อแข็ง
ครับ
ฟอร์มหลังเป็นไงบ้างช่วงนี้
ไปครั้งเดียวไปลูฟี่ทอง
แต่กี่ครั้งสี่ครั้งป่ะ
ครับ
สี่ครั้งแพ้ครั้งเดียว อ่า วันนี้รอเลยทั้งทั้งทองทั้งพวงมาลัยเออแต่ตัวเองก็รออยู่แล้วอ้าวอยากจะขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ครับ ก็ขอบคุณทางลานาวดนตรีอย่างที่ร้องครับ แล้วก็คุณพ่อครับ แล้วก็คุณตอนตื่นเต้นแล้วก็จิมมี่วอดี้แล้วก็ปากกาเดินไปครับที่
อาชีพจะเอาไปทำอะไร
อะไรครับ
อาชีพที่ได้จะเอาไปทำอะไร
ก็เก็บไปครับ
จะไปนะ
เมื่อกี้ขึ้นไปหาใครนะครับ
หาจิมมี่ครับ
ทีนี้เอาอาชีพ
ไม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นไปหาเสียสบาย
ชื่อ ชื่อ
เสียไกล
ชื่อจำไม่ได้
อ๋อแกรับได้อ๋ออ่ะโอเคขอบคุณมาก
อ่าโอเคฝาก FC นะทิ้งท้ายนะฝาก FC นะ
อ่าครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ผมทำเต็มที่แล้วไฟต์หน้าผมทำให้ดีกว่าเดิมครับ
ครับแสดงความยินดีด้วยครับ
ครับ.